สวัสดีครับทุกคนผมวัดนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Pokemon unite เหมือนเดิม และนี่คือแรงค์ ลงแรงค์ ส่วนที่ว่า ทำไมเมื่อวานไม่มีคลิปนะครับ เพราะว่า จริงๆก็มีแหละ แต่คลิปเกิดปัญหาน่ะ สุดท้าย พอมารู้ตัวอีกที เอ้า คลิปมันลงไม่ได้ซะงั้น ก็เลยต้องมาอัดใหม่ วันนี้เมื่อวานลงไปต้องสองคลิปเลยนะ เอ่อ ลงแรงค์เหมือนกัน แต่ มีปัญหาทั้งสองคลิปเลย <laughs> แต่ ไม่เป็นไร มา ไอ้นี่ใหม่ก็ได้ เอาล่ะอ๋อลืมดูเลยว่าฝั่งเรามีใครบ้าง ฝั่งเรามีเซอร์ไนท์ ยาดง อะไรบาเลียสจูไนเปอร์ แล้วก็ผีต้นไม้ อ๋อ นั่นแหละ เรียกผมเรียกลักษณะไปเลยแล้วกันถ้า จำชื่อไม่ได้นะ ฝั่งนู้นมีสโนแลก จูไนเปอร์ อุกอุก โอ้โห โอ้ย กด โดนกดยับยับเลย นี่ อ้อ โอ้ย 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 จะตายเอานะเนี่ย เอ่อ โอ้โห โหตึงมือนะเนี่ย รอบนี้ อืม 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 โอ้ย โอ้ย ทำไม อยู่ๆก็ เอฟ พี เอส ร่วง นี่ โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ย แหม รอให้ level up ก่อนเถอะ เดี๋ยวจะไอ้นี่ โอ้โห ไม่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  เฮ้ย เก่งก้า นี่ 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 โอ้ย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  โอ้โห นี่ นี่ โอ้ย เอาดี เอ่อ ควบคุม อยู่ไหน อยู่ไหน ไอคอน ไม่ใช่ กล้องติดตามท่า โอเค เดี๋ยวนะ โอ้โห มาถึงนี่เลย อืม โอ้ย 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 นี่ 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 ตาย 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 นี่ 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 โอเค เจ็ดละ ห้า ห้า สี่ สาม สอง นี่ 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 โอ้ย อุ้ย โอ้โห แพ้นะเนี่ย จะแพ้เอา เอว ตอนนี้ยังคิวใครไม่ได้เลย โอเค เอาละ เอาละ อืม โอ้ยตามมาสุดขอบจริงๆ ชื่ออะไรวะ กูเรน กูเรนอาม่า กูเรนอาร์เมอร์ โอ้โห อ้าว อ้าว อย่างนี้ อย่างนี้ เฮ้ย เอ๊ะ อาจมีลุ้น โอ้ย ข้างล่างฝ่ายตรงข้ามได้แล้วต้อง โลตอม ต้องโลตอมแล้ว มา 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 โลตอม อืม อืม อุ้ย โอเค นี่ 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 โอ้โห นี่ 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 โอ้ย นี่ โอเค เมื่อกี้ชูดได้สี่สิบ สี่สิบแต้มหรือเปล่านะ สี่สิบหรือแปดสิบ เรามองไม่เห็นด้วย ช่างมันเถอะ เจ็ด หก ห้า สี่ โอเค เอ๊ะ ล็อกกล้องตามท่ามันออก เอ๊ะ ยังไม่ออกเหรอ นี่ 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 เอ๊ะ ไม่ใช่สิ กล้องตามท่า โอเค เอา นี่ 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 อืม นี่ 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 โอ้ อือหือ อืม คาบิกอนเนี่ย ตัวปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย มันอึด
You're on fire!
โอเค ไม่ไอ้นี่ก็ได้ โอเค อืม โอ้โห แย่แล้ว โอ้โห ได้ไหมเนี่ย
One. Time's up.
อ่า ไหวไหม ไหวไหมเนี่ย โอ้ย โอเค ชนะ เอาล่ะ เอาคาบิกอนไปก่อนเลยหนึ่ง อินี่สุดยอดจริงๆ ไอ้นี่ด้วย เอ่อ ที่เหลือไม่เท่าไหร่แฮะ เอาล่ะครับทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย